ย
อ่ะไปตักมา สาธุพูดด้วย ผมขออโหสิกรรมอ่ะล้างตักล้างสิตักล้างมือนึงตักผมมาขออโหสิกรรมพูด
ผมขอ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
เบาเบาเบา
ให้แม่
ให้แม่
ที่แม่
ที่แม่
ที่ผมทำไม่ดีกับแม่
ที่ผมทำให้กับแม่
ครับ ปีใหม่สงกรานต์ขอให้ผมสุขภาพแข็งแรงนะเรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดีนะคะ สาธุอย่างนี้ไม่สาธุเลย
ป๊าป๊าบ้างป๊า
เอาไป
ครับ
ป๊าบ้าง
ให้พ่อทีนี้ตักให้พ่อมาป๊าป๊ามานั่ง ทำเหมือนมาม่า อ่ะ ล้างเท้าให้นั่งทำเหมือนมาม่าผมขออโหสิกรรม
ผมขออโหสิกรรม
ให้ป๊าป๊า
ให้ป๊าป๊า
平健康快乐长大，
ผมทำอะไรไม่ดี
ที่ผมทำอะไรไม่ดี
在社会上做个有用的人哦。
พ่อ
ให้พ่อ
ก็ขออโหสิกรรมด้วยนะครับ
ต้องขออโหสิกรรมด้วยนะคะ
เอาล้างดีๆล้างดีๆล้างอีกล้างอีกล้างอีก
นะ
เอามือล้างมือด้วยล้างมือป๊าป๊านี่ล้างมือป๊าป๊า ล้างมือป๊าป๊า ไป มาสิมา
เดี๋ยว
มาวางดาบโอ้ยกางเกงก็แทนที่จะใส่ดีๆ เร็วๆเมื่อกี้ที่น้องพูดอ่ะ
ล้างเท้าให้พ่อด้วยนะ
ที่ น้องพูดเมื่อกี้นี่ผมขออะไร
ผมขออโหสิกรรม
หนูด้วย
ผมขออโหสิกรรม
ให้ใคร
ให้แม่
สิ่งที่ผมทำไม่ดี
สิ่งที่ผมทำไม่ดี
ผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ผมก็ขอโทษขออภัยให้ด้วยนะครับ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆนะเหมือนแบบ ไปไหนมาไหนต่อไปมีแต่คนรักคนหอมมีแต่คนรักคนชอบนะลูกนะ โอ้ยเอาอีกไม่ได้หรอ
ไม่ดี
กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่
ล้าง
เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้
ขออโหสิกรรมด้วย
เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
ที่ผมทำไม่ดี
希望祝你
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
健康快乐长大，
อากาศร้อนๆอย่างนี้
在社会上当个有用的
เอาล้าง
นะครับ
人，
แล้วก็ตักอีกขันนึงล้างมืออันนั้นล้างเท้าก่อน
人见人爱，
แล้วก็ไปตักอีกอันนึงล้างมือ
用功读书。
ล้างมือด้วย
นะครับทุกคนผมทศพลนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับเกม
เอาไปไหน
ตำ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  Minecraft ซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมารวมร่าง
เล่นดาบ
ม็อบในเกม Minecraft กันนะฮะและคลิปนี้นะครับผมเป็นคำขอจากแฟนๆครับเนื่องจากว่ามีคนนะ
อะไร